สวัสดีพี่น้องสมาชิกชาวเหรียญพายทุกๆท่านนะคะ วันนี้โค้ชที่คอยดูแล node ให้ครูดาอยู่หลังไมค์เนาะ ก็เรามาเช็คกันในบล็อกเชนนะคะ ใน Pi Browser เนาะ Pi ก็คือเราใช้ขุดเหมือง แล้วก็ทำบัญชีให้เรียบร้อยเนาะส่วนเบราว์เซอร์จะมีเก็บข้อมูลอะไรเยอะเลย เราจะมาดูในเบราว์เซอร์ของเราก่อนนะคะ จะมีอะไรเยอะมากในเบราว์เซอร์เนาะ มีกระเป๋าตังค์มีอะไรเยอะเลย แล้วในเนี้ยมีบล็อกเชนเห็นไหมคะบล็อกเชนคืออะไรไปดูในเฟซของครูดาเนาะเรากดเข้าไปแล้วเรามาดูว่าโปรโตคอล 23 เรียบร้อยไหม เราก็กดเข้าไปที่ 3 ขีดตรงนี้ แล้วกดไป testnet นะคะปรากฏ testnet ไม่ใช่ testnet 2 นะคะ testnet เราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะคือบล็อกเชนเขาทำงานเนี่ยเมื่อกี่วินาทีที่ผ่านมาในวินาทีนั้นๆ เราจะเห็นว่าบัญชีการเคลื่อนไหวการใช้งานของสมาชิกเนี่ยทำอะไรเราจะเห็นหมดนะคะ ก็คือมันควบคุมด้วย node เนาะสุดเนาะแล้วมันก็เชื่อมกับมือถือของเรานะคะ ทุกๆเครื่องเลย ที่มีบัญชีเหรียญพายเรามาดูกันว่าโปรโตคอล 23 เป็นอย่างไรเรามาดูเรากดตัวบนสุดแล้วกันเนาะกดเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง216เนาะบล็อกเห็นไหมคะเราก็กดตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ เลื่อนลงไปข้างล่างเราจะเห็นเนี่ยค่ะโปรโตคอลเวอร์ชัน23 เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เช็คได้ทุกสิ่งทุกอย่างเช็คได้การทำงานหายากเนาะสุดเนาะที่จะเห็นทุกอย่างแบบนี้อะเนาะเมื่อวานเห็นตรงนั้นไม่สุดที่เขาย้ายไปกี่พันล้านนะ ไม่แน่ใจ50เท่าไหร่นะ ที่เขาย้ายไปที่กองที่ให้เงินทุน foundation นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาไทยอ่ะ กองทุนนั่นแหละกองทุนต่างๆนะคะเพื่อเตรียม เพราะฉะนั้นเขาเตรียมที่จะเตรียมอะไรล่ะสุดถ้าย้ายขนาดนั้นนะนะคะไม่แน่ใจว่า50เท่าไหร่นะคะ50ล้านเหรียญหรือเปล่า
ครูดาเชื่อว่าการย้ายเหรียญจำนวนมากในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะเตรียมเปิด Open Grant นั่นคือเปิดเครือข่ายหลักอย่างเต็มรูปแบบอะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสมหวัง มีความเชื่อมั่นและศรัทธา บวกกับความเป็นจริง ก็อย่างที่เห็นอยู่เหรียญ Pi Network มีตัวตนที่แท้จริง มีการทำงานที่แท้จริง บล็อกเชนก็ทำงานอย่างที่อัปเดตให้ฟังกันอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ครูดาจะไม่มาอัปเดตบ่อยๆ ก็เพราะว่ามันมีหลายๆช่องแล้วทำให้ครูดาก็เลยไม่มาทำซ้ำอะค่ะ แต่ที่ครูดามาทักทายทุกท่านในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ทราบว่าทุกๆอย่างกำลังเป็นจริงอยู่นะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ